สวัสดี คนที่เข้ามาดูมาชมนะคะ วันนี้ก็สิพาเบิ่งว่าอยู่ในเมืองนะคะ ปลูกอิหยังแหน่ นี่เป็นหลังอเมซอน อยู่หลังอเมซอนนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นไม้มงคล เป็นคนชอบเลี้ยงต้นไม้อยู่แล้ว แก้วสารพัดนึก มีแก้วสารพัดนึก มีกุมารทองเรียกทรัพย์ นี่น้องโชคเก้าชั้น ดำ ดำก็บ่ดำ บ่ดำปานใด ออกเขียว ไม่ถึงขั้นกับเป็นอะไรนะ เขาเรียกที่ดำๆ อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นสีเขียว ต้นแรกของการเลี้ยงต้นไม้ โอ้ ไม่ใช่ต้นแรก เออ ต้นแรกของโชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้น ก็จะมีนี่ อันนี้ก็คือต้นที่สองของการเลี้ยงโชคเก้าชั้นนะคะ ก็จะเป็นด่างวากิว ลงมาต้นที่สามที่ซื้อก็เป็นนี่ อันนี้ก็โชคเก้าชั้นด่าง อันนี้จะเป็นต้นที่สี่ที่ซื้อประเภทหน้าวัวใบ เป็นตัวนี้ เป็นเศรษฐีเงินหนา อันนี้เขาเจ้าให้มา พี่ให้มา อันนี้ พี่ที่เรียนด้วยกันเพิ่นให้มานะคะ เป็นพลูฉลุ เพิ่นก็ให้มาต้นน้อยๆ แล้วก็มาเลี้ยงเอาก็ใหญ่ส่ำนี้ กำลังขึ้นละ อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นอีก เป็นลูกของตัวนั้นนะคะ มันแตกแหนงก็เลยแยกออกมา อันนี้เป็นเศรษฐีเงินหนา ค้ำแล้วนะคะ มันมืดแล้ว มันก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวมื้อหลังสิให้เบิ่งใหม่อีก อันนี้ก็เพิ่งซื้อมา แล้วก็เป็น อันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้น ซื้อมาเบี้ยเล็กๆ 10 บาท เบี้ยละ 10 บาท อันนี้ก็เป็นยางอินเดียด่าง อันนี้เป็นมอนสเตอร่า มอนสเตอร่า อันนี้เป็นพลูด่าง อันนี้แต่ว่าเป็นพลูหินอ่อน แต่ว่าออกมาเขียวเบิด เขียวเบิดพี่น้อง ก็จะเป็นด่างหินอ่อนแบบนี้ แต่ว่ามันออกมาละเขียว ก็มีประมาณนี้ แล้วก็จะมีมุมบอนสี ไปเบิ่งมุมบอนสี แทนแทน นี่มีบอนสี อันนี้ก็ม่วงมงคล เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมก็ได้มากระถางใหญ่ แต่ก็แบ่งออก ก็อันนี้ก็เป็นกวนอูหรือเปล่า บ่แน่ใจ อันนี้เป็นฮกหลง กำลังแยก กำลังใหญ่ อันนั้นก็จะเป็นอีเหนา เป็นพญาเสวต เป็น เป็นนิวเวฟ นี่ล่ะ นี่กำลังเพาะ นี่ไปเบิ่งผักบัดนี้ แทนแทน <laughs> นี่ก็เป็นผักหอม หอมบัว ผึ้งชำ ผึ้งชำก็เป็น มีปลูกมะเขือ แมงลัก ดอกแคปลูกใส่กระถาง แล้วก็เป็นใบมะกรูด เพาะเอาเองได้นี่ เพาะเมล็ด มีผักแพว โหระพา อันนี้มันสงสัยบวบน้ำตาย ก็มีบักพริก พริก อันนี้พลับพลึงเอามาเลี้ยงเอา มันต้นน้อยมันกำลังสิใหญ่ เดี๋ยวมันใหญ่ก็เปลี่ยนกระถางใหม่ แล้วก็ดอกแค ตัวนี้สิเป็นดอกแคแดง มีขาวกับแดง อันนี้ขิงกำลังใหญ่ ยังบ่ได้เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ เขือ มีบักเขือกำลัง มีบักเขือกำลังเป็นดอก มีบักพริก แล้วก็มีนี่ ผักชีล้อม ชีล้อมเอามาแต่ไปอบรมบุรีรัมย์แล้วเอามา มีตะไคร้ปลูกใส่กระถางนะคะ ตะไคร้ปลูกใส่กระถาง มีผักอันอิหยังอันนี้ ผักตูมซาอุ ก็มีเท่านี้ล่ะ ที่ปลูกไว้